เป็นกรดไหลย้อน อย่าลืมกินยาตัวนี้ด้วยนะ ยาตัวไหน ยาอะไร เดี๋ยวมาชมในคลิปนี้ค่ะ ก่อนจะเข้าไปชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการหมอยามาตอบ คนไข้ที่เป็นโรคกรดไหลย้อนที่ได้รับการรักษาแล้วนะคะ โดยทั่วไปก็จะได้ยามารับประทาน ซึ่งคอร์สของการรักษาก็เป็นระยะเวลาค่อนข้างนานเลยทีเดียวนะคะ แต่ยาที่ได้มานั้นบางครั้งก็อาจจะมีหลายตัว บางครั้งอาจจะมีแค่ตัวเดียวนะคะ ซึ่งจากที่สังเกตมานะคะ โดยทั่วไปคนไข้มักจะไม่ได้ทานยาตัวนี้ ไม่ว่าจะโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามนะคะ เดี๋ยวมาฟังกันค่ะว่าคือยาอะไรแล้วก็มีความสำคัญแล้วก็จำเป็นอย่างไรสำหรับการรักษาโรคกรดไหลย้อนโรคกรดไหลก็จะเป็นโรคที่กรดในกระเพาะเนี่ยไหลย้อนขึ้นมาบริเวณหลอดอาหารนะคะ หรือบางคนอาจจะเป็นรุนแรงมากขึ้นก็คือมาถึงบริเวณลำคอทำให้มีอาการแสบคอบางคนก็จะมีไอเรื้อรังนะคะ และอาการโดยทั่วไปก็จะมีอาการแสบที่บริเวณลิ้นปี่หรือบริเวณหน้าอกนะคะ แล้วก็อาจจะมีเรอเปรี้ยวร่วมด้วยนะคะ โดยทั่วไปโรคนี้นะคะไม่ได้เกิดกับในคนสูงอายุเลยนะคะ ก็คือเริ่มเกิดตั้งแต่ในวัยทำงานเนี่ยแหละค่ะ ด้วยว่าปัจจัยต่างๆนะคะ เช่นอาหารการกินที่เราทานลงไปนะคะทำให้กระตุ้นให้เกิดโรคนี้ได้ ความเครียดจากการทำงาน แม้แต่การใส่เสื้อผ้าหรือว่าน้ำหนักตัวนะคะและการใช้ชีวิตประจำวันของพวกเรานั่นเองค่ะ โดยเฉพาะชอบเล่นมือถือใช่ไหมคะ ก็คือทานข้าวเสร็จก็ลงไปนอนเล่นมือถือ อันนี้ก็กระตุ้นทำให้เกิดอาการเหล่านี้ได้ค่ะ สำหรับในการรักษานะคะ โดยทั่วไปแล้วก็จะใช้ยาที่ลดการหลั่งกรดในกระเพาะเป็นหลักเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นโอเมพราโซลค่ะ ซึ่งเวลาที่รักษาก็จะใช้เวลาค่อนข้างนานเลยทีเดียว เช่นอาจจะต้องทานโอเมพราโซลทุกวันนะคะ ติดต่อกันเป็นระยะเวลาอย่างน้อย 4 สัปดาห์ หรือบางคนถ้าเป็นเยอะก็อาจจะยืดไปถึง 2-3 เดือนเลยก็มีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของยาโอเมพราโซลนะคะ ลักษณะก็จะเป็นแคปซูลนะคะ จะให้ทานก่อนอาหารวันละครั้ง แต่ถ้าบางคนที่เป็นเยอะก็อาจจะทานเป็นเช้าเย็นก็ได้ค่ะ และนอกเหนือจากยาที่ไปยับยั้งการหลั่งกรดแล้วนะคะ ก็อาจจะมียาอื่นๆที่คุณหมอให้มาด้วยนะคะ ซึ่งก็ได้รวบรวมมาแล้วทำเป็นคลิปเอาไว้แล้ว ก็ไปติดตามดู EP ก่อนหน้านี้ได้นะคะ ซึ่งยาอื่นๆที่ได้มาส่วนใหญ่ก็จะเป็นยาบรรเทาอาการนะคะ เช่นยาขับลม ยาที่ลดอาการแสบร้อนบริเวณหน้าอกหรือว่าลิ้นปี่นะคะ ก็จะเป็นพวกแอนตาซินอย่างนี้เป็นต้นค่ะ กับยาอีกตัวหนึ่งที่สำคัญนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะได้มาควบคู่กันนะคะ ก็คือยา ลดอาการคลื่นไส้อาเจียนค่ะ ยกตัวอย่างเช่นดอมเพอริโดนนะคะ ซึ่งบางคนเห็นว่าเป็นยาแก้คลื่นไส้อาเจียน บอกว่าไม่มีอาการเหล่านี้ก็เลยไม่กินนะคะ ซึ่งยาตัวนี้ล่ะค่ะเป็นตัวที่สำคัญเลยนะคะ และควรที่จะได้รับควบคู่กันไปกับการกินยาลดการหลั่งกรดนะคะ เนื่องจากว่ายาตัวนี้นอกเหนือจากจะช่วยลดอาการคลื่นไส้อาเจียนแล้วนะคะ ซึ่งคนไข้กรดไหลย้อนส่วนใหญ่ไม่ได้มีอาการนี้หรอกค่ะ มันจะช่วยทำให้ทางเดินอาหารนั้นเคลื่อนตัวได้ดีค่ะ เหมือนกับว่าช่วยทำให้กรดนั้นลงไปอยู่ในที่ในทางของมันนะคะ ไม่เอ่อท้นขึ้นมาบริเวณหลอดอาหารค่ะ ซึ่งปัจจุบันก็มีงานวิจัยยืนยันแล้วนะคะ ซึ่งเป็น Meta Analysis ซึ่งตีพิมพ์ไปปีนี้เองค่ะ พบว่าการที่เรากินยายับยั้งการหลั่งกรดร่วมกับยาแก้คลื่นไส้อาเจียน ซึ่งมันจะมีผลทำให้ทางเดินอาหารเคลื่อนตัวได้ดีค่ะ จะทำให้อาการของโรคกรดไหลย้อนนั้นดีขึ้นกว่าการที่เราทานยายับยั้งการหลั่งกรดเพียงตัวเดียวค่ะ โดยจะทานควบคู่ไปกับยายับยั้งการหลั่งกรดเลยนะคะ ก็อาจจะทานเป็นระยะเวลา 1 เดือนหรืออย่างต่ำก็สัก 2 สัปดาห์ก็ยังดีค่ะ โดยถ้าได้เป็นยาดอมเพอริโดนแบบนี้นะคะ ก็คือทานก่อนอาหารเช้าเที่ยงเย็น 3 เวลาค่ะ ส่วนผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นนะคะ ในงานวิจัยก็บอกไว้ว่าระหว่างกลุ่มที่ได้รับยาตัวเดียวก็คือยายับยั้งการหลั่งกรดเทียบกับกลุ่มที่ได้ทั้งยาแก้คลื่นไส้แล้วก็ยายับยั้งการหลั่งกรด อาการข้างเคียงนั้นไม่ได้แตกต่างกันค่ะ โดยสรุปก็คือควรที่จะได้รับยาอย่างน้อย 2 ตัวร่วมกันค่ะ ก็คือยายับยั้งการหลั่งกรดแล้วก็ยาแก้คลื่นไส้อาเจียน ซึ่งจะช่วยทำให้ทางเดินอาหารนั้นเคลื่อนตัวได้ดีมากขึ้น แล้วก็ลดการที่กรดมันจะเอ่อล้นขึ้นมาบริเวณหลอดอาหารค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับใครที่มีประสบการณ์เป็นกรดไหลย้อนอยู่นะคะ ลองสำรวจยาตัวเองดูนะคะว่ามียาอะไรบ้าง และถ้าใครมีวิธีในการดูแลกรดไหลย้อนอย่างไรบ้างที่ได้ผลนะคะ ก็คอมเมนต์บอกเพื่อนๆได้ใต้คลิปเลยค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการหมอยามาตอบจนจบคลิปนะคะ ถ้าท่านใดชอบเนื้อหาของเราอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องบัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกใน YouTube เพื่อที่ท่านจะไม่พลาดคลิปดีๆตอนใหม่ๆของเรานะคะ และท่านใดที่ต้องการติดตามคอนเทนต์อื่นๆของพวกเราสามารถติดตามได้ที่ทางเพจ Facebook บัณฑิตกายภาพ จะมีเนื้อหาสาระเกี่ยวกับสุขภาพมาอัปเดตให้ท่านได้ทราบก่อนใครเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด See First ให้ด้วยนะคะ รวมไปถึงท่านที่ชอบเล่น TikTok สามารถกดติดตามเราได้แล้วทางบัณฑิตกายภาพใน TikTok นะคะ และท่านใดที่ใช้ LINE สามารถกดเป็นเพื่อนกับเราได้ที่ @bunditphysio ซึ่งก็สามารถติดตามคอนเทนต์ที่เป็นคลิปวิดีโอของพวกเราได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ